เช้าวันที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูสระว่ายน้ำกันก่อนที่จะออกไปเช็คอินนะคะ ไปขึ้นไปชั้นที่ ยี่สิบ เลย วิวตรงนี้ก็ดีนะเนี่ย ตรงลิฟต์อะ แต่ห้องเราดีกว่า <laughs> โอเคมาละ ขึ้นไปชั้นที่ ยี่สิบ กันนะจ๊ะ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกรส แปดสิบเก้า โอเคเราปิด
ประตูกำลังปิดค่ะ Doors are closing. Please keep clear.
ไปเลย
ชั้นยี่สิบค่ะ
ถึงแล้ว Welcome มีลูกโป่งเหรอต้อนรับเราด้วย
กำลังลงค่ะ
อื้อหือ ว้าวสวยน่าเล่นจริง ไม่ทันแล้ว
โอ้ยบอกแล้วว่าวานให้มาเล่นน้ำ
อื มสวยมากเลยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> โหถ้าเล่นตอนนี้ร้อนมากเลยนะทุกคนนะ ต้องเล่นช่วงเย็นๆเนี่ย แล้วก็แบบมีที่นั่งตรงนี้ด้วย แต่ว่าวิวดีมากเลยนะคะ ให้ดู มันจะเสียวร่วงเลยนะ อ๋อ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ที่ชั้นหนึ่งก็มาเช็คเอาท์แล้วรอแม่บ้านเช็คห้อง นี่คุณแม่นั่งรอแล้ว เก็บกระเป๋าอะไรทุกอย่างแล้วนะคะ นี่ดูตรงเคาน์เตอร์นะ นี่นะคะ ตรงนี้คือเคาน์เตอร์นะคะ เกก็มานั่งรอ เก้าอี้ที่นั่งรอเป็นโซฟาให้นั่งรอเยอะเหมือนกัน ทางนู้นก็คือเป็นอาหารเช้านะคะ สามารถมาทานได้ ข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือไม่น่าจะได้ถ่ายให้ดูขึ้นห้องเลย นะคะแล้วก็มีเป็นคาเฟ่ให้นั่งทานด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาตอนแรกเนี่ย เขาจะมีเป็นเหมือน welcome drink ให้เนาะ ของเราเป็นอะไรนะ น้ำกระเจี๊ยบไหม
น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็เหมือนถ้า upper อีก เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย จะแบบว่าใส่พวกเอ่อน้องแอล แอลกอฮอล์เข้าไปได้อะไรเงี้ย หรือว่าไวน์อะไรเงี้ย แต่ว่าเกดไม่ได้ทาน เกดไม่ได้ดื่ม โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนกันต่อ เราตามมาเลยจ้า นี่คุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เกดเดินออกมาตรงข้างหน้าข้างๆสวน เป็น feel แบบให้ออกมาถ่ายรูปแล้วก็เหมือนอ่ะตรงนี้เป็นนั่งกินข้าวใช่ไหมแล้วก็ออกมานั่งข้างนอกได้แต่ว่ามันโคตรร้อนเลยทุกคนนะตอนนี้ถ้าเกิดตอนกลางคืนแบบมานั่งชิลๆแบบจิบกาแฟ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แหละเพราะว่าวิวมันดีมาก นะมันเป็นสวนนะคะน่าถ่ายรูปน่าอะไรสุดๆอ๋อมันเป็นของ The Summer Coffee Company อ่านี่ไงโอ้มีเอ่อบ่อบัว ด้วยนะคะ มันก็เป็นที่นั่งโซฟา ก็ร้อนนะเมืองไทยมันร้อนนะมันนั่งเย็นๆไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเรากลับไปหาคุณแม่ดีกว่า ดูสิ ลมมันแรงแต่แดดมันร้อน น่าจะเสร็จแล้วมั้ง ร้อนมากเลย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เราก็ออกมาจากโรงแรมแล้วแวะกินข้าวอะไรจนอิ่มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาแวะ
มาอีกแล
อีก้แล้วทุกคนแวะที่ไหนคะ
ว พะเนียด ของช้าง
ไปดูน้องช้างอีกแล้วทุกคน คุณแม่ติดใจไงเขาเขาชอบช้างมากเขาดูแบบว่าในไลฟ์สดออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมาตลอดเลย มาหาน้องอีกแล้
I love I love
ว I love I love
I love ช้าง
love ช้างนี่ไงแม่กระเกดแม่กระเกดอยู่เล
นี่ไงที่เดิม
ย โอเค ส่วนนู้นเป็นน้องแฝดนะคะ น้องแฝดก็จะมีแบบว่า เออ คนลุมๆหน่อย เดี๋ยวเราจะไปซื้อรถเข็นกันเหมือนเดิมนะคะสองร้อย เฮ้ยดูสิทุกคนนี่นี่นี่จริงๆคือแบบใกล้มากเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปซื้อก่อน ดูซิว่าอุ้ยวันนี้มีสับปะรดด้วย My God วันนี้มีสับปะรดด้วยแล้วก็มีนี่ด้วยโอ้เอาเอา นะคะใกล้มาแล้วทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวให้ดูคุณแม่นะคะวันนี้มีสับปะรดอะ เนี่ยแม่ดีใจโอ้ตายแล้วไปเราจะไปหาแม่กระเกดกันนะคะโอ้ยโอ้นั่งอีกแล้วนั่งอีกแล้วนั่งอีกแล้วแม่นั่งอีกแล้วดึงขึ้นอีกแล้วดึงขึ้นดึงขึ้น
หนูเอาเงินนั่น รับสั่งน้อง
เออเราจะเอาเงินไปผูกคอน้องนะคะทุกคนเมื่อวานก็ผูกไปแล้วหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยววันนี้จะผูกอีกสักห้าสิบนะคะทุกคน
จ้าจ้าจ้า
ได้เลยค่ะทุกคน
ไม่ร้อนใช่ไหม เดี๋ยวมันซื้อหวยป้าใบอีกนะ เราเป็น เอฟ ซี แม่การะเกด
ใช่แล้วค่ะมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพเดี๋ยวไม่ได้มาแล้ว
ไหวไหม โอ้ยไม่กันละแกโอ้โหนอนไม่หยุดเลยนะคนเนี้ย โอ
หนูไปรับ้น้องก่อนได้ค่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนน้อง ขอปลูกน้องหน่อยนะคะ ขอปลูกน้องหน่อยนะคะ มาเลย แม่แม่ แม่รักกันนะแม่รักกันนะ เอออ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 ลอง ลองเอาสับปะรดให้น้องสิน้องสับปะรดเอาไหม
เอาแม่ให้ดิแม่เอาให้สับปะรดดิ
ให้แม่ให้สับปะรด อุ้ยมันไม่แหลมเหรอคะเนี่ยไม่ โอ้โหน้ำหยดเลย อุ้ยไม่แหลมกินได้เหรอ อุ้ยหนามมันแหลมอยู่นะ
เอาเขากินแต่ตัวมันตัวมัน
อุ้ยเก่งนะ เออเอออุ้ยเก่งแกะปอกออกมา
เอามันไหมมันไหมลูกมัน
อ่ะลองกินมันมันมันเออเออเออ เอาอีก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  นี่เอามาให้หนูคนเดียวเลยนะเนี่ย อืม มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาผูกให้น้อง อุ้ยกินนมไม่หยุดเลย
กินดีครับกิน กินไวมากนม
ขอจับหน่อยนะขอจับได้ไหม
นะมา มานี่ นี่อยากไหนนะ พอมาเลยไม่เป็นไร
ว้า ยังไม่มีชื่อนะคะน้องยังไม่มีชื่อนะคะจริงๆเมื่อวานมาทีนึงแล้ว
หลุดเอา
เมื่อวานไม่ได้ถ่าย จะดูแต่นมคนเนี้ย
ดูดูโอ้โห
อืมเอางวงจับไว้
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
<laughs> อุ้ยคุณแม่ คุณแม่ อุ้ยนิ่มคุณแม่นุ่ม อืมคุณแม่ใจดีจังเลย
เสียงชอบตกใจค่ะ
<laughs> อ้าวทิ้ง
สับปะรดจะไม่ชอบ
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว
ไอ้หิวก็กินเลยไงเอาอะไรลูกเอาอะไรเอาอะไร
อ่ะอ่ะ
อันนี้ดิอ่ะอ่ะ
ลูกลูกหลับแล้วทุกคนลูกลูกหลับสนิทเลย อืม ดูดิดูดิดูดิว่าแม่เขาจะปลุกไหม อืม อืมอุ้ยหลับเลยอ่ะนอนอ่ะนอนสนิทเลย นี่เราแบบอยู่ใกล้กันมากเลยทุกคนดูดิ จึงอุ้ยหลับสนิท หลับแบบหลับเลย <laughs> น่ารัก น่ารักมาก น้องยังไม่มีชื่อ เราจำได้ว่าเป็นลูกของแม่การะเกดนี่แหละ แม่ลูกหลับแน่ นี่ดูนมแม่ดิ นมแม่คือแบบโอ้ ลูกหนึ่งไง มาแล้วแม่มาแล้ว แม่หนูหมดแล้วนะแม่ของกินนะให้ยกตะกร้าไปแล้วนะแม่จ๋า โอ้ย คนนึงอ่ะตะกร้าหนึ่งเลยนะโอ้ตายแล้ว โอ้ น่ารักมากเลยดูสิ โอ้ยแม่จ๋า จนลูกหลับไม่หยุดเลยนะ ลูกนอนน่ะแม่ลูกนอนน่ะ เฮ้ยน่ารักมากเลยทุกคนน่ารักแบบน่ารักมาก แม่ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อมาอีกรถเข็นหนึ่งรถเข็นละสองร้อยนะคะทุกคนแล้วก็มีเป็นตะกร้าตะกร้าละห้าสิบบาท แล้วเราไปเอาอีกหนึ่ง เราต้องมีแวะให้คนนู้นคนนี้ด้วย <laughs> เออต้องเอาอีกแน่ๆเลย ไปค่ะ เอาอีกเอาอีกเราต้องขอพี่เขาอันที่สองแล้วนะ โอเค มามาเอามาเอาอีกรถเข็นหนึ่งค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอถ่ายรถเข็นไปหน่อยนะ นี่เดี๋ยวให้น้องเลือกเองนะคะ วางให้เลย โอ้โห ลากลากลากโอ้โห เบาๆดูเบาๆหน้าฟินเลยโอ้หน้าฟิน <laughs> หน้าฟินเลยเราอ่ะ โอ้โหเลือกเอาเองเลยนะ ว้าย หนูค้อนตะกร้าเลยเหรอคะ อืม อืมอุ้ยตรงนี้เขาเป็นอะไรอะคะตรงเนี้ย
ธรรมชาติอย่างเงี้ยมีทุกตัว
อ๋อ
เวลาไหลน้ำมัน
อ๋อน้ำมันไหลตรงนี้ อ๋อ
มันมีแต่มันมีไม่เหมือนกัน
นี่ตาหนูเหรอคะ โอ้ย อุ้ยหูหู หูมา เดี๋ยวเราไปดูน้องข้างในกันบ้างดีกว่านะคะแม่จามจุรีกับน้องแฝดแล้วก็ คนเดิมสรุปเราจะมามาอยุธยาเรามาแต่ดูช้างกันนะทุกคน นะคะ
ตัวเนี้ยสองเดือนตัวเล็กกว่า
อุ้ยสองเดือนตัวเล็กกับของคุณแม่กาลเกตอีก อืม
เอามันกินเหมือนแม่เลยดู
โอ้ยดูดูดู อันนี้เป็นแฝดนะคะ
ก้าวมา
มีน้องแฝดทุกคน น้องแฝดอยู่นี่
กินทิ้งเหรอกินจนทิ้งแล้วค่ะเหรอ
น้องแฝดกินอิ่มหนำ
เออไปหาตัวนู้น
เหรอ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ชัยนาทนะคะ วันนี้เราจะมานอนที่โรงแรมแฟนตาซีรีสอร์ทนะคะ เป็นบ้านบ้านสีสันสดใสเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดูว่าเป็นยังไงนะตอนนี้อยู่ด้านหน้าแล้ว
เขาก็จอดที่หน้าบ้านได้เลย
แฟนตาซีจอดหน้าบ้านของเราจอดหน้าบ้านแต่ว่าอาจจะต้องเช็คอินก่อนเพราะเรายังไม่รู้ว่าบ้านของเราหลังไหนนะคะจะเข้าทางนู้นหรือเปล่า นะคะอันนี้คือแฟนตาซีรีสอร์ทน่ารักมากวิมีมอเตอร์ไซค์มีรถจอดเยอะมากเลย มีสระว่ายน้ำด้วย
มีทุกวันเลยไม่เคยได้เล่น
เออตอนที่ไปมันก็ไม่ได้เล่นเลย
เดียวนะคะ
เออบ้านหลังไหนก็มีนะคะ แล้วก็เป็นบ้าน แต่ของเราเป็นบ้านสีสีเราจองแบบบ้านสีสีมา
ของของ
โอ้ยมีคิงคองรอด้วย
นี่ของของ
อุ้ยน่ารักอ่ะใช่ไหม
แต่เชื่อ
หน้าตา เดี๋ยวก่อนคิงคองคิงคองไม่น่าเงียเข้าไปเลยค่ะ
อาทีอาทีอย่าง
เข้าไปเลย เอามาเอามาคิงคองเอามาเอามาในแฟนตาซีรีสอร์ทเนี่ยเราเป็นบ้านสีสีอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เอาจอดตรงนี้ก่อนค่ะ
ว้าว นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูห้องกันนะ
เลี้ยวซ้าย
ทุกคนคะ
จากนั้นเลี้ยวขวา
เราต้องย้ายโรงแรมนะคะ เพราะโรงแรมนั้นนะเขาจองให้เราผิดวัน คือเกณงงมากเข้าไปถึงปุ๊บใช่ไหมอันนี้ขอเล่าเลย พอเข้าไปถึงปุ๊บพนักงานบอกหาชื่อไม่เจอ แล้วพอเขาโทรไปหาน้องที่จองอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าจองให้ผิดวันจองเป็นวันพรุ่งนี้
เออ
แล้ววันนี้ห้องเต็มหมดแล้ว ห้องที่เราจองคือเต็มหมดเลย
เออเรา confirm เรียบร้อยนะ
confirm แล้วแต่ว่าคือเกดอะยังไม่ได้ชำระเงิน
สองรอบ
แต่คือเราก็ติ๊ก confirm เลือกห้องโทรจองแล้วก็โทร confirm ตอนกลางคืนตอนตอนหลังที่ไลฟ์จบสี่ห้าทุ่มแล้วเขาก็
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
confirm เรียบร้อยแล้วว่า ห้องจองเรียบร้อยแล้วค่ะอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยขับไกลมากนะจากอยุธยามาชัยนาทก็ชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่นะ ห้องเต็มมันต้องมาเปลี่ยนห้อง โรงแรมใหม่นะคะ ตอนนี้มาที่โรงแรมอ่าสมายบัฟฟาโลนะคะ ควายยิ้ม
ที่อยู่ฟออยู่นี้
นะคะเดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะคะ Welcome to Smile Buffalo Resort นะคะ เมื่อกี้เป็นคิงคองอันนี้เป็นควายยิ้ม ควายยิ้ม จริงๆอะเก๊เคยมากินกาแฟที่นี่อยู่แล้วแหละ ห้องเขาน่ารักมากเนี่ยมีควายยืนยิ้มอยู่ข้างหน้าเลย โอเค เดี๋ยวไปเช็คอินก่อน ตอนนี้นะคะก็ได้ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้จอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็
ได้สักที
เข้าเลยได้ห้องสักทีมีผู้พิทักษ์ด้วยนะคะ
แล้วมีผู้พิทักษ์มาอยู่
พี่เกดให้ขนมกินไปแล้ว
น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่เห็นไหมผู้พิทักษ์ ให้ขนมไปแล้วแล้วขนมขัดฟัน โอ้โหน่ารักอะไรเดี๋ยวพาไปดูห้องก่อนนะคะ ทางนี้เลยค่ะปึ๊บ นี่ ก็เป็นขั้นขึ้นไป ของเราอยู่ห้องเบอร์แปดใช่ไหม จอแปด เขาชื่อโรงแรมว่า Smile Buffalo นะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างจะเป็นน้องควาย น้องควายหมดเลยน้องควายโอ้ นี่ห้องประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะอุ้ยใหญ่นะ ห้องใหญ่อยู่นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นห้อง ห้องแต่งตัวนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำอ๋อ นี่ห้องน้ำเฉยๆ ห้องอาบน้ำต้องเข้าไปอีก อืมห้องอาบน้ำอยู่นี่ ห้องประมาณนี้นะคะทุกคน อึ๊บ โอเค เดี๋ยวไปขนกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ โอเค เรากำลังจะออกไปกินข้าวกันนะคะ หลังจากที่นอนแผ่หลาแอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะ
สมายบัฟฟโล
ทรี สมายบัฟฟาโลอ่ะยิ้มกันแล้วยิ้ม
บัฟฟาโลสมายกันใหญ่เลย
อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเดินออกไปอ่าไปดูอาจจะทานข้าวของโรงแรมหรือยังไงอีกทีหนึ่งหรือว่าอาจจะออกไปทานที่อื่นอะไรเงี้ยวันนี้คุณป้ามารับ นี่คุณป้าคุณลุงเกศเนี่ยเป็นคนชัยนาทนะคะ อยู่ที่ชัยนาทเลยมาขับรถมารับจ้ะอุ้ยฟ้าแรง
ฟ้าแรง
ฝนจะตก
ตกไหมเนี่ย
ฝนจะตก ค่ะที่นี่เนี่ยมีอาหารเช้าด้วยนะคะ คือข้าวต้มทานได้ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงไม่เกินสิบนะคะ ถ้าเดินออกมาทานได้ที่ห้องตรงนี้ได้เลย นี่คุณป้ามาแล้ว
ไปดูยัง ไหน
นะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะไปร้านคอควายกาแฟสดตรงนี้หรือเปล่า นะคะ
มึงบอกว่าตัวเนี้ย
ตอนนี้นะคะก็มานั่งอยู่ที่ร้าน ควายเกษตรอยู่ใน ควายพยาสมัยบัฟฟาโลนั่นแหละค่ะมาค่ะเดี๋ยวให้ดูอ่าเมนูนะคะ
เขาเหมือนว่า
ชิลือ
คนไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมาเล่นด้วยอันเนี้ย
นี่นะคะโอ้ขอบคุณค่ะ จะเป็นพวกสเต็กนะคะ
แล้วทำไมถึงเชียงเชียง
สเต็กสเต็กเนื้อสเต็กอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสปาเกตตี้สลัดอะไรอย่างงี้นะคะ
เข้าสองวันแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นสลัดอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเกตได้อะไรนะ
สองวันแล้ว
น่ากินมาก โอเคค่ะ
โอ้ที่นี่ก็คือ
สปาเกตตี้เส้นดำเบคอนมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
ไก่ตำนาน วันนี้เมื่อกี้ไปนี่นะช้างอ่ะช้างอ่ะ
ชูดู
เจ๊เกดเอากล้องอะไรขึ้นมาถ่าย
อ๋
นี่มีคนเดินมาถามเลย
อ
ว่า
อืมอร่อยอืมอืมอืม อืมอร่อย อันนี้ยำหมูย่างกระเทียมโทนนะคะ มาชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม
หมูย่างกระเทียมโทนนะคะ ไม่หิวหรอกค่ะ
เอาเฮ้ยเรามาก็มาเยอะนะเนี่ยมาแล้วมาแล้วเรียงมาแล้ว
อืม อร่อย อืม อืม
อะไรมาแซ่บมาแซ่บมา
แซ่บกลิ่นกระเทียมโทนไม่เผ็ดเลยค่ะ
แล้วเผ็ดมะ เผ็ดมะเอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อืม
หมูย่างมะพร้าวใส่ครับ
อ๋อ ขอข้าวเปล่าจานหนึ่งค่ะ
ว้าว
อืมชิมชิมเอาไม่ใช่
หมูย่างค่ะชิมค่ะ
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ จริง เอาจะกินได้ ต้องดูสภาพก่อนว่ากินข้าวได้เปล่า น่าจะได้
อืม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 
ได้ไหม
ขอไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวมีกะเพรากุ้งด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่สามแล้วนะคะ ตื่นมาแล้วตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกัน วันนี้เนี่ยเราจะไปกิน ลาบ ไปกินต้มแซ่บเออแล้วก็คุณแม่เนี่ย request อะไรนะ หมูคลุกฝุ่นละ
หมูพริกพริกเกลือนะ
โอ้หมูผัดพริกเกลือของที่นี่อร่อยมาก เดี๋ยวจะไปสั่งกลับบ้านนะคะ โอเค ไปกันเลยคุณแม่ไป ถึงแล้วค่ะ ร้านลาบคนเมืองนะคะทุกคน พร้อมไหมคะคุณแม่พร้อมกิน
โอ้มากค่ะ
หิวมากค่ะ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย แต่นอน <laughs> Let's go ค่ะ Let's go เตรียมลงรถแล้ว โอ้โห มาแล้วนะคะทุกคน ชึบ ว้าว นี่ค่ะส้มตำครบเลยค่ะ
And we never stop. Music bumping, we just keep on rolling. Uh, yeah. No, we never stop. Shake, shake, shake your honey till the morning. Uh, mm, let me hear you say I'm ready. Uh huh, come on, now slide.
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตลาดกุ้งอยุธยานะคะทุกคนนี่เกตได้มาเพียบเลย ได้กุ้งเผาปลาเผาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินพรีเมียมเอาท์เลทกันนะทุกคน นี่นะคะ หุยห่อหมกก็น่ากิน อะไรก็น่ากิน กุ้งก็น่ากิน เอ้ยเอาห่อหมกด้วยดีไหมอ่ะเอ้ยเอาห่อหมกด้วยดีกว่า ทุกคน นี่ห่อหมก ได้ห่อหมกมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูอย่างอื่นเพิ่มนะ มีหอยแครงมีอะไรด้วยเต็มไปหมดเลย ปลาหมึกปลาหมึกด้วยค่ะร้านมันเยอะมากเลยอ่ะขนมเบื้องโบราณก็มี เฮ้ย ของฝากก็เต็มเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินเอาเลทกันต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขึ้นรถก่อนเพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลย ไปค่ะ ร้อนจังเลย ได้ของครบแล้วไปเดี๋ยวขึ้นรถกัน แม่อยู่ไหนนะ ตอนนี้ถึงที่ Premium Outlet อยุธยาแล้วนะคะ นี่คุณแม่กำลังจอดรถเลยนะคะ เดินร้อนแน่นอนเลย
ฉันว่ามันยาก
คุณแม่ร้อนแน่นอนเลย คือบรรยากาศเขาแบบดีมากเลยอะ เออ คือแบบอากาศดี เหงื่อแตกซิกซิกเหงื่อแตกซิกซิกแน่นอนเลยนะคะ เตรียมตัวได้เลยนะคะคุณแม่ค่ะพร้อมนะคะเราต้องดื่มน้ำ
แต่หมอ
ใส่หมวกดีกว่า อืมใส่นี่ค่ะใส่หมวกสิคะ เจ้าดัง
เห็นหน้าแล้วไม่อยากจะ ขอลาสิขาบท
ขอลาสิคะหมดด้วยค่ะคุณแม่ค่ะไปค่ะ ไม่อันนี้เปิดลงนิดนึง
อ่ะไม่ทันแล้วคุณนะ พอแล้ว
Let's go นะคะ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ คนน้อยเหมือนกันปกติที่จอดรถก็จะหายากหน่อย เนาะวันนี้คนน้อยทุกที่เลย แม่รีบ เขามาอุ้ยห้องน้ำน่ารักเป็นช้าง <laughs> เป็นช้างเป็นช้าง นี่ผู้หญิงช้างผู้หญิง โอเค เดี๋ยวไปดูว่าเราไปเดินอะไรกันบ้างนะคะ
Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. Mm, but when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is say I love you.
ตอนนี้ก็ช็อปเรียบร้อยแล้วนี่คุณแม่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปร้านพินี่วินนี่เดอะพูกันนะคะโอเค อยู่ข้างหน้าเลย อันนี้พีน่าเดี๋ยวมาเดินเดี๋ยวมาเดิน โอ้ยเสื้อผ้า ไปค่ะ อยู่นู่นนะคะวินนี่เดอะพูของดิสนีย์เออ ดิสนีย์วินนี่เดอะพู นี่นะคะทุกคนร้านนี้ร้านประจำที่แบบมาเราต้องแวะ ชื่อของกระจุกกระจิกนะคะ มีกระปุกกระเป๋าด้วย และถูกมาก อย่างกระเป๋าใบนี้ก็คือร้อยเดียว กระเป๋าผ้าอย่างเงี้ยน่ารัก ร้อยเดียว กระเป๋าตังค์ห้าสิบห้าบาท อุ้ยอันนี้เจ็ดสิบห้าบาทเองทุกคนเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปช็อปก่อน ช็อปก่อนนะจ๊ะ
So I I know we're moving fast, and some say we won't last, but I will be alright as long as I know I'm with you. Oh, forever summer high. I know that we'll be fine. Letting go and go free falling, living on top of the world. Blue skies and nights wings never keeping track of time. Sun is skin driving and all I can breathe is you. So I'm jumping, jumping, falling for this ride. Jumping, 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 so I All we'll ever need is here and now. It all seems better in your clear blue eyes. Jumping, jump, jumping, jumping. Falling for this ride.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์โปรเกรส แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ